ยาวไปสิแม่งเอ้ย เอาทำต่อไป รถเก่าคนแก่ วันนี้ช่างเหวินทำไร ปูพรมในรถเหรอ กันความร้อน ไม่ให้ความร้อนเข้า กันเสียงได้ด้วย ช่างเหวินบอก ช่างเหวินเก่งอยู่แล้ว สำหรับช่องของเรา หนีบโดนเที่ยว ไม่รู้จะได้เที่ยวเมื่อไหร่ อี พี นี้เป็น อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ สำหรับบุคคลที่ท่านเห็นในโทรภาพนั้น คือช่างเหวิน ช่างเหวินในตำนาน ช่างเหวินในตำนาน แม่งทำได้ยันสักกระเบือยันเรือรบ ทำแม่งยันปะผุภายในช่วงล่าง เดี๋ยวต่อไปก็จะทำเครื่องยนต์ ติดแอร์ติดกระจก เปลี่ยนซีล
Standing by. Standing by.
ดูทรงแล้วก็คงจะเป็นคนเดียวนะครับ ที่เข้าใจรถคันนี้มากที่สุด เขาคงจะเป็นเจ้าของรถมากกว่าผมมั้งแล้วดูท่าทางนะครับผม คือน้องเหวินนี่เขาเริ่มทำมาตั้งแต่รถยังสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ จนไล่มาทำโครงสร้างทำภายในปะผุ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์แล้วนะฮะ ไล่ระบบเครื่องยนต์ให้นิ่ง ไล่ระบบน้ำมันติดแอร์นะฮะ เราจะติดแอร์ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี หรือจะเป็นระบบ คอยเย็นสอง สองตัวนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องประเมินดูว่าการติดตั้งคอยเย็นจะติดได้ตรงไหน คอยร้อนติดได้ตรงไหนบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากร้านของร้านช่างเหวินออดิโอนะครับผม เขาคงจะจบเพียงเท่านี้นะครับของคลิป อี พี นี้นะครับผม ขอบคุณครับ